อีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ชาวสวนปาล์มน้ำมันในตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ ได้แห่ขายผลปาล์มให้กับลานเทที่รับซื้อให้ราคาสูง กิโลกรัมละ สี่ บาทกว่าบาทค่ะ ผู้ประกอบการลานเทรับซื้อผลปาล์มน้ำมันตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ได้รับซื้อผลปาล์มน้ำมันกิโลกรัมละ สี่บาทยี่สิบสตางค์ค่ะจนถึง สี่บาทสี่สิบสตางค์ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าที่อื่นทำให้มีเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะคะนำผลปาล์มมาขายเป็นจำนวนมากเพิ่มสูงขึ้นกว่าเท่าตัวจากวันละ ห้าสิบ ตันนะคะเพิ่มเป็น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตันต่อวันเนื่องจากสถานที่ตั้งนะคะไม่ห่างจากโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มทำให้มีค่าขนส่งนะคะไม่สูงจึงรับซื้อในราคาที่สูงเพื่อประโยชน์ของชาวสวน โดยนายมานิตเกิดสุขนะคะเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าต้นทุนการผลิตของชาวสวนนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้า บาท เนื่องจากค่าเคมีภัณฑ์ต่างๆนะคะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องและค่าเก็บเกี่ยวค่าขนส่งขนส่งนะคะก็อยู่ที่ตันละ หนึ่งพัน บาทค่ะหากขายได้ราคากิโลกรัมละ สี่ บาทหากค่าเก็บเกี่ยวค่าขนส่งนะคะก็อยู่เพียงกิโลกรัมละ สาม บาทเท่านั้นซึ่งก็เป็นราคาที่ขาดทุนค่ะส่วนสาเหตุที่ราคาตกต่ำนะคะโรงงานสกัดก็อ้างว่าคุณภาพน้ำมันปาล์มที่สกัดได้มีเปอร์เซ็นต์ต่ำอยู่ร้อยละ สิบสี่ เท่านั้นสาเหตุก็เกิดจากภัยแล้งที่ก่อนหน้านี้ค่ะจึงเรียกร้องให้มีการประกันราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ ห้า บาทค่ะ
ส่วนที่จังหวัดตรังครับ นายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาปาล์มน้ำมันหลังราคาปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง หลังกรมการค้าภายในลงพื้นที่แหล่งผลิตปาล์มน้ำมันเพื่อติดตามสถานการณ์ผลผลิตและราคา เพื่อหาสาเหตุและแนวทางแก้ไข หลังราคาปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง หากพบว่ามีการรับซื้อผลปาล์มน้ำมันในราคาไม่สอดคล้องกับคุณภาพและราคาน้ำมันปาล์มดิบ อาจเข้าข่ายจงใจทำให้ราคาต่ำเกินสมควร หรือทำให้เกิดความปั่นป่วนของราคาสินค้า มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามมาตรา ยี่สิบเก้า และยังมีโทษตามมาตรา สี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อีกด้วยครับ